สวัสดีครับ มาพบกับวิเคราะห์บอล by 3สเต็ปเทพกับฟุตบอลประจำวันอาทิตย์ที่ 4 พฤษภาคมนะครับ เราคัดมาให้กันเน้นๆกับฟุตบอลลีกใหญ่อย่างศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างเชลซีกับลิเวอร์พูลเวสต์แฮมกับสเปอร์ไบรตันกับนิวคาสเซิลเบรนท์ฟอร์ดกับแมนยูไนเต็ดลาลิกาสเปนคู่ระหว่างเรอัลมาดริดกับเซลตาบิโกบุนเดสลีกาเยอรมันคู่ระหว่างไฟบวกกับเลเวอร์คูเซนและปิดท้ายที่กัลโช่เซเรียอาอิตาลีคู่ระหว่างมอนซากับอตาลันตาและโบโลญญากับยูเวนตุสนี่เป็นทีเด็ดฟุตบอล 8 คู่เน้นๆครับที่เราหยิบมาฝากแฟนๆให้ได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมกันในวันนี้ ส่วนใครนะครับที่อยากจะมีกลุ่มเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอล หรืออยากจะเอาไว้เชียร์ฟุตบอลไปด้วยกันก็สามารถเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผมในกลุ่ม @33up กันได้เลยนะครับ ในนั้นจะมีเพื่อนๆพี่ๆที่รักฟุตบอลเหมือนกันเกือบๆ 5,000 ชีวิตครับ และที่สำคัญมีแนวทางบอลสดในแต่ละวัน ตัวเน้นตัววีชุดโครงการ by 3สเต็ปเทพให้ได้ติดตามกันด้วยนะครับ แล้วยังไงขอเชิญทุกท่านเข้ามาอยู่ด้วยกันนะครับ ซึ่งเรามีกิจกรรมดีๆ รออยู่เพียบไม่ต้องลุ้นให้เสียเวลาทั้งของรางวัลที่จัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นแก้วเก็บอุณหภูมิ กระเป๋าเป้ผ้าปูที่นอนลาบูบู และเสื้อฟุตบอลสวยๆ มาแจกให้ใส่ไปเชียร์ทีมที่คุณรักทีมที่คุณชอบกันอย่างจุใจครับ เพราะฉะนั้นเข้ามากันได้ง่ายๆเลยนะครับ เพียงแค่พิมพ์ @33up เข้าไปที่แอปสีเขียวครับ แล้วไปที่เพิ่มเพื่อน ใส่แอดนำหน้าแล้วตามด้วย 33up นะครับ หรือว่า 33UP ตามที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับ แล้วมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งรู้ไปด้วยกันกับผม 3 สเต็ปเทพกันได้เลยครับ วันนี้ไปเริ่มต้นกันที่เกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษในเวลา 4 ทุ่มครึ่งเกมระหว่างเชลซีพบกับลิเวอร์พูลโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เชลซีต่อปปผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับ เป็นลิเวอร์พูลครับโดยชนะไปได้ 3 ครั้งส่วนอีก 2 ครั้งจบลงด้วยการเสมอกัน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเชลซีชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 โดยชนะเอเวอร์ตัน 1-0 ชนะฟูลแลม 2-1 แพ้ลีเกียวอร์ซอ 1-2 เสมออิปสวิชทาวน์ 2-2 และชนะลีเกียวอร์ซอ 3-0 สิงห์บลูยึดอันดับ 5 โควต้าแชมเปี้ยนส์ลีกเหนือฟอเรสต์ที่มีคิวลงเล่นในโปรแกรมวันพฤหัสบดีด้วยระยะห่าง 1 คะแนนลุ้นตั๋วถ้วยยุโรปในช่วงโปรแกรม 4 นัดสุดท้ายเบียดกันไหล่ต่อไหล่สภาพทีมมีปัญหาต้องเช็คความฟิตของคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูกองหน้า และโรเบิร์ตซานเชสในทวารที่มีอาการบาดเจ็บเล็กน้อย ขณะที่มาร์คกิยู เวสลีย์โฟฟาน่า โอมารีคีแมน และซีกนูโคเร่ยังคงไม่หายจากการบาดเจ็บ มิโครายมูดิตติดโทษแบนยาว แต่ก็มาได้มาโลกุสโตแบ็คขวาหายเจ็บต้นขากลับมาเป็นทางเลือก เอนโซมาเรสกาเตรียมจัดชุดใหญ่ลงเล่นภายในลีกภายใต้ระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าจะเป็นนิโคลาแจ็กสันโดยมีโคพาเมอร์ ปั้นเกมอยู่ข้างหลัง ริมเส้นเป็นโอกาสของเปโดเนโตและโนนี่มาดูเอเกห้องเครื่องเอนโซเฟอร์นันเดสกับโรเมโอลาเวียทำงานร่วมกันโดยขยับมอยเซ่ไกลเซโดไปยืนแบ็คขวาอีกครั้ง ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของลิเวอร์พูลชนะ 4 แพ้ 1 โดยชนะสเปอร์ 5-1 ชนะเลสเตอร์ซิตี้ 1-0 ชนะเวสต์แฮม 2-1 แพ้ฟูลแลม 2-3 และชนะเอเวอร์ตัน 1-0 หงแดงคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้เรียบร้อยแล้ว หลังถล่มสเปอร์ 5-1 เมื่อสัปดาห์ก่อนเป็นแชมป์ลีกสูงสุดสมัยที่ 20 เทียบเท่ากับแมนยูไนเต็ดและเป็นสมัยที่ 2 ในรอบ 5 ฤดูกาลหลังสุดคอนเนอร์แบรดลีย์แบ็คขวาดาวรุ่งมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อย ส่วนโจโกเมสก็หลังสารพัดประโยชน์อยู่ในระหว่างรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง หลังคว้าแชมป์คาดว่ากุนซืออาร์เนอร์สล็อตอาจจะมีการหมุนเวียนทัพบางตำแหน่งกลุ่มผู้เล่นอย่างเคอร์ติสโจนฮาเวียร์เอเลียสและเอนริโกเชียซามีโอกาสสอดแทรกในทีมแนวรุกโมซาลายังเป็นตัวยืนเช่นเดิม ทัศนะสิงห์บลูเกมนี้ใส่เต็มเพื่อลุ้นโควต้าแชมเปี้ยนส์ลีกช่วงหลังผลงานดีขึ้นเก็บแต้มสม่ำเสมออย่างไรก็ตามมาตรฐานยังคงเป็นคำถามขณะที่หงแดงคว้าแชมป์แล้วเล่นแบบไม่กดดันชั้นเชิงพราวๆอีกทั้งยังได้พักมาเต็มๆดูแล้วไม่แพ้ออกไปเผลอๆลุ้นได้ถึง 3 แต้มเลยฟันธงรองลิเวอร์พูลไม่แพ้เสมอ 1-1 โดยในเกมฟาดแข้งระหว่างเชลซีกับลิเวอร์พูลเรามีกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆให้ได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมกันในวันนี้ด้วยการทายผลสกอร์ในคู่นี้ว่าผลสกอร์จะจบลงที่สกอร์เท่าไหร่และทีมไหนจะเป็นผู้ชนะโดยคอมเมนต์ทายผลมาได้ที่ใต้คลิปนี้ทายถูกแคปหน้าจอส่งไปที่ @33up อย่าลืมมีแอดนำหน้านะครับรับไปเลย 100 บาทคู่ที่ 2 ครับเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษในเวลา 2 ทุ่มนะครับเกมระหว่างเวสต์แฮมพบกับสเปอร์ด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เวสต์แฮมต่อปปผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับผลัดกันแพ้และผลัดกันชนะทีมละ 2 ครั้งส่วนอีก 1 ครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเวสต์แฮมเสมอ 2 แพ้ 3 โดยแพ้ไบรตัน 2-3 เสมอเซาแธมป์ตัน 1-1 แพ้ลิเวอร์พูล 1-2 เสมอบอร์นมัธ 2-2 และแพ้วูลแฮมป์ตัน 0-1 คุณคอนเสีย 2 ประตูในช่วง 2 นาทีสุดท้ายเมื่อสัปดาห์ที่แล้วพ่ายไบรตันแบบสุดช็อก 2-3 ทำให้ 7 เกมลีกหลังสุดไม่ชนะ และได้แค่ 3 แต้มอยู่อันดับที่ 17 ของตาราง เอสสัน อัลวาเรสมิดฟิลด์เม็กซิกันพลาดในเกมที่แล้วเนื่องจากเจ็บแผ่นหลังนัดนี้ต้องเช็คความฟิตขณะที่มิคาอิล อันโตนิโอกองหน้าและคายเซซิโอซัมเมอร์วิลปีกชาวดัตช์ยังคงไม่หายจากอาการบาดเจ็บแต่ทีมก็จะได้เอวานเฟอร์กูสันกองหน้าไอริชที่ยืมตัวมาจากไบรตันกลับมาเป็นตัวเลือกหลังหมดสิทธิ์ใช้งานในการเจอกับต้นสังกัดที่แท้จริงเมื่อสัปดาห์ก่อนเกรแฮมพอตเตอร์กุนซือจอมแท็กนิกจัดทำด้วยระบบ 3-5-2 อีกครั้งแดนหน้าอาจจะส่งจารอดโบเวนกับโมฮัมเหม็ดคูนุสทำงานร่วมกันโดยมีนิคลาสฟูคุกศูนย์หน้าเยอรมันสแตนบายตรงกลางเป็น3ภาษาลูคัสปาเกตาเจมส์วอร์ดพลาวและโทมัสซูเชกวิงแบ็กเป็นอารอนวานบิซากาและเอเมอร์สันฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของสเปอร์ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 โดยแพ้ลิเวอร์พูล 1-5 แพ้ฟอเรสต์ 1-2 ชนะแฟรงก์เฟิร์ต 1-0 แพ้วูลแฮมป์ตัน 2-4 และเสมอแฟรงก์เฟิร์ต 1-1 ไก่เดือยทองหล่นมาอยู่อันดับที่ 16 ศึกพรีเมียร์ลีกหลังพ่ายลิเวอร์พูลยับเยินถึง1-5 เมื่อสัปดาห์ที่แล้วตอนนี้เบนเข็มมุ่งเป้าไปที่ยูโรปาลีกซึ่งผ่านถึงรอบรองชนะเลิศและพบกับโบโดกลิมของนอร์เวย์เพื่อลุ้นแชมป์และคว้าโควต้าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้าสภาพทีมจะขาดแค่ราดูดากูซินกองหลังที่เจ็บเอ็นหัวเข่าขณะที่ซนฮึงมินกองหน้าชาวเกาหลีใต้เจ็บเท้าต้องเช็คความฟิตด้วยการมีโปรแกรมยุโรปนัดที่ชะตากลางสัปดาห์รออยู่คาดว่ากุนซืออังเก้บอสเตโคกูอาจจะ rotation ขุมกำลังอีกครั้งในเกมนี้คู่เซนเตอร์อาจจะเลือกใช้งานเควินดานโซ กับเบนเดวิสขณะที่แดนกลางจะใช้งานอาซิเกรคุมเกม แนวรุกริชาร์ดิซอนวิลสันโอโดแบร์หรือเดยันคูลูเชฟสกี้อาจจะได้รับโอกาสทัศนะลอนดอนดาร์บี้แมตช์ในเกมที่ทั้งสองทีมต่างมีแต้มห่างกันแค่แต้มเดียวฟอร์มช่วงหลังไม่ดีทั้งคู่ อย่างไรก็ตามขุนค้อนของเกรแฮมพอตเตอร์ดูมีสมาธิมากกว่า โดยเฉพาะเมื่อเล่นในบ้านของตนเองผิดกับคลับไก่ที่เล่นตามสภาพ สมาธิมาอยู่ที่ศึกยูโรปาลีกเต็มที่ดูแลเวสต์แฮมน่ามีทีเด็ดเบียดชนะได้ฟันธงเวสต์แฮมพบ 2-1 คู่ที่ 3 นะครับ เกมพรีเมียร์ลีกในเวลา 2 ทุ่มเกมระหว่างไบรตันพบกับนิวคาสเซิลเรืออัตราต่อรองเกมในคู่นี้นิวคาสเซิลต่อปปผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับ เป็นไบรตันครับเชนะไปได้ 3 ครั้งนิวคาสเซิลชนะไปได้ 1 ครั้ง และอีก 1 ครั้งจบลงด้วยการเสมอกัน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของไบรตันชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 โดยชนะเวสต์แฮม 3-2 แพ้เบรนท์ฟอร์ด 2-4 เสมอเลสเตอร์ซิตี้ 2-2 แพ้คริสตัลพาเลซ 1-2 และแพ้แอสตันวิลล่า 0-3 ลูกดังนวลแซงชนะเวสต์แฮม 3-2 เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เป็นชัยชนะนัดแรกในรอบ 7 เกมหลังสุดรวมทุกรายการในลีกขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ 9 ห่างไปที่ยุโรป 9 คะแนน ขณะที่เหลือโปรแกรมการแข่งขันอีก 4 นัด สภาพทีมจะขาดชูเอาเปโดสุนาบาซิเล่ที่ติดโทษแบนนัดที่ 2 จาก 3 เกม รวมถึงแฟนนี่คาดิโอกู เจมิเนอร์ จอร์จินโยรุตแต่และอดัมเว็บสเตอร์ที่ยังไม่หายจากอาการบาดเจ็บขณะที่อีกอร์ซูริโอ และยานฟานเฮเคต้องเช็คความฟิต แต่ทีมก็จะได้ทาริกแรมตี้และโยเอลแฟร์มัน หายเจ็บกลับมาเป็นตัวสำรองได้แล้วในเกมล่าสุดฟาเบียนเฮอร์เซเลอร์จัดทำด้วยระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าจะเป็นแดนนี่เวเบกประจำการขณะที่ปีกซ้ายคาโอรุมิโตมะก็พร้อมลากเลื้อยทำเกมร่วมกับแมทธิวโอไลลี่และยานคูบามินเต ส่วนหลังบ้านคาร์ลอสบาเลบาเซนเตอร์แคเมรูนฮีโร่ประตูชัยในเกมที่แล้ว พร้อมจับคู่กับลูอิสดันฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของนิวคาสเซิลชนะ 4 แพ้ 1 โดยชนะอิปสวิชทาวน์ 3-0 แพ้แอสตันวิลล่า 1-4 ชนะคริสตัลพาเลซ 5-0 ชนะแมนยูไนเต็ด 4-1 และชนะเลสเตอร์ซิตี้ 3-0 ทีมแชมป์คาราบาวครับประจำฤดูกาลนี้ยำใหญ่อิปสวิชทาวน์ 3-0 เมื่อสัปดาห์ที่แล้วแซงขึ้นมาอยู่อันดับที่ 3 เหนือฟอเรสต์ซึ่งอยู่อันดับที่ 6 แค่ 2 คะแนน ก่อนที่เจ้าป่าจะลงเล่นในโปรแกรมนัดวันพฤหัสบดี สภาพทีมต้องเช็คความฟิตของโชเอลิงตันมิดฟิลด์บราซิเลียนที่เจ็บหัวเข่าและแมตต์ทาร์เก็ตแบ็กซ้ายที่เจ็บเท้า ส่วนลูอิสฮอลและจามาลลาเชลยังไม่หายจากอาการบาดเจ็บ แต่ก็จะได้ 2 กองหลังอย่างฟาเบียนแชร์และสเวนบอสมันหายเจ็บกลับมาอยู่ในทีม โดยเฉพาะรายหลังที่พักมาระยะหนึ่งแล้ว พร้อมเป็นทางเลือกกุนซือเอ็ดดี้ฮาวพร้อมจัดชุดแกร่งลงสนามหน้าเป้าอเลซานเดอร์อีซักยึดตำแหน่งส่วนบริมเส้นจะหอกเมอร์ฟี่และฮาวิบานออกสตาร์ทก่อนโดยมีแอนโทนีกอร์ดอนพร้อมสอดแทรกแดนกลางมูโนกิมาไลและซานโดโตนาลีพร้อมเป็นตัวเลือกอีกหนึ่งตำแหน่งอาจจะเป็นโอกาสของโจวิล็อกแทนที่โชเอลิงตันหากไม่ฟิตทัศนะไบรตันยังคงสไตล์การเล่นที่ถนัดด้วยบอลเท้าต่อเท้าและเจาะตามช่องแต่หวังผลงานไม่ได้แนวรับค่อนข้างเปราะเสียกันง่ายขณะที่นิวคาสเซิลทรงบอลดีกว่าเกมรุกร้อนแรงอเลซานเดอร์อิซักหวังผลได้ตลอดอาวุธหนักครบมือมีโอกาสบุกคว้า3แต้มฟันธงต่อนิวคาสเซิลเฉือน 2-1 คู่ที่ 4 นะครับเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษในเวลา 2 ทุ่มเกมระหว่างเบรนท์ฟอร์ดพบกับแมนยูไนเต็ดด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้แมนยูไนเต็ดต่อครึ่งควบลูกผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นแมนยูไนเต็ดที่เอาชนะไปได้ 3 ครั้งเบรนท์ฟอร์ดเอาชนะไปได้ 1 ครั้งและอีก 1 ครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเบรนท์ฟอร์ดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 โดยชนะไบรตัน 4-2 เสมออาร์เซนอล 1-1 เสมอเชลซี 0-0 แพ้นิวคาสเซิล 1-2 และชนะบอร์นมัธ 2-1 ทัพตราผึ้งอยู่อันดับที่ 11 หลังถล่มไบรตัน 4-2 ก่อนดวลฟอเรสต์ในโปรแกรมลีกนัดวันพฤหัสบดีตอนนี้ไม่มีลุ้นอะไรแล้วสภาพทีมจะขาดฟาบิโอ คาวาโยและจอร์ดาซินวารวมถึงเตียอาโกที่บาดเจ็บทั้งหมดแต่ก็จะได้กุสตาโว นูเนสกลับมาฟิตพร้อมเป็นตัวเลือกขณะที่อารอนฮิกกี้ต้องเช็คความฟิตเกมล่าสุดโทมัสแฟรงค์ปรับมาเล่นในระบบ 4-4-2 นัดนี้น่าจะยึดสูตรเดิมโดยส่งโยอันวิซ่ากับเควินเชเด้ลงลาดตาข่ายด้วยกันโดยมีไบรอันเอมโบโมและมิเคลดัมสกาปั้นเกมริมเส้นมิดฟิลด์คู่กลางเป็นคริสเตียนนอกากับวิตาลียาเนลฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของแมนยูไนเต็ดชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 โดยเสมอบอร์นมัธ 1-1 แพ้วูลแฮมป์ตัน 0-1 ชนะลียง 5-4 แพ้นิวคาสเซิล 1-4 และเสมอลียง 2-2 ปีศาจแดงตามตีเสมอบอร์นมัธ 1-1 นาทีสุดท้ายสัปดาห์ก่อนอยู่อันดับที่ 14 ตอนนี้โฟกัสที่ยูโรปาลีกซึ่งต้องพบกับแอตเลติกบิลเบาทั้งก่อนและหลังในเกมนี้ สภาพทีมจะขาดเดียโก้ดาโลวิงแบ็กชาวฝอยทองที่เจ็บน่องคาดว่าจะพักยาวจนจบฤดูกาลขณะที่อามัดดิยาโลและมัสไตเดลิกเริ่มกลับมาซ้อมแล้วคงจะต้องใช้เวลาในการเรียกความฟิตอีกสักระยะขณะที่เอเดนเฮเวนยังคงอยู่ในระหว่างฟื้นฟูอาการบาดเจ็บจากเลสโนมาติเนสและโยชัวเซอร์เซกปิดเทอมไปก่อนหน้านี้แล้วคาดว่ารูเบนอโมริมกุนซือชาวโปรตุเกสเตรียมพักตัวเก่งบางรายในลีกดาวรุ่งและสำรองอย่างทอมมี่ไมนูลูกชอเมสันเมาส์วิตตอร์ลินเดเลิฟคริสเตียนเอริกเซนรวมถึงโอบี้มาตินกองหน้าดาวรุ่งอาจจะได้รับโอกาสลงสนามทัศนะช่วงหลังฟอร์มไม่เฉียบทั้งคู่และเพิ่งผ่านเกมเมื่อวันพฤหัสบดีมาเหมือนกันอย่างไรก็ตามเบรนท์ฟอร์ดเล่นแบบไม่พะวงไร้ความกดดันแถมยังได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์ขณะที่ปีศาจแดงมีศึกยุโรปรออยู่เกมนี้เล่นตามโปรแกรมเบรนท์ฟอร์ดดูมุ่งมั่นกว่าและไม่น่าแพ้ฟันธงรอเบรนท์ฟอร์ดเอาอยู่ 1-1 คู่ที่ 5 ครับเกมลาลิกาสเปนในเวลา 1 ทุ่มเกมระหว่างเรอัลมาดริดพบกับเซลตาบิโกด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เรอัลมาดริดต่อลูกครึ่งผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นเรอัลมาดริดครับที่เอาชนะไปได้ทั้ง 5 นัดฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเรอัลมาดริดชนะ 3 แพ้ 2 โดยแพ้บาร์เซโลนา 2-3 ชนะเคตาเฟ่ 1-0 ชนะแอตเลติกบิลเบา 1-0 แพ้อาร์เซนอล 1-2 และชนะอาลาเบส 1-0 ราชชุดขาวมีสิทธิ์จบฤดูกาลด้วยมือเปล่าหลังพ่ายบาร์เซโลนา 2-3 ในนัดชิงโกปาเดเรสัปดาห์ก่อนส่วนในลีกตามหลังบาร์เซโลนาอยู่ 4 คะแนนข่าวร้ายหลังจากนัดชิงชนะเลิศโกปาเดเรก็คืออันโตนิโอ ลีดิเกอร์และลูกัสบาสเกสติดโทษแบนหลังไปโวยวายใส่ผู้ตัดสินในช่วงท้ายเกมนอกจากนั้นรายแรกยังคงมีปัญหาอาการบาดเจ็บด้วยเช่นเดียวกันกับ2กองหลังสลักกรองเมนดี้และดาวิดอาลาบา กลับมาเจ็บอีกรอบ ส่วนแดนนี่กาบาข่าวและเอแดมิลิเตาอยู่ในระหว่างรักษาตัว ขณะที่วินิซิอุสจูเนียร์กองหน้าเจ็บจากเกมเดียวกันต้องเช็คความฟิตคาร์โล อันเชลอตติกุนซือชาวอิตาเลียนเตรียมอำลาทีมหลังจากจบฤดูกาลนี้ต้องปรับทัพอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แนวรุกคิริยันเอ็มบัปเป้เตรียมคืนตัวจริงหลังหายเจ็บโดยมีโรดริโก้ผนึกกำลังส่วนจูดเบลลิงแฮมเป็นหัวใจหลักในแดนกลางหลังบ้านเป็นโอกาสของฟานกาเซียยืนแบ็กซ้ายเซนเตอร์มีราโออาเซนซิโอเป็นตัวยืน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเซลตาบีโกชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 โดยชนะเบียร์เรอัล 3-0 แพ้บาร์เซโลนา 3-4 แพ้เอสปันยอล 0-2 ชนะมายอร์กา 2-1 และเสมอลาสปามัส 1-1 เซลตาบีโกถล่มเบียร์เรอัล 3-0 เมื่อสัปดาห์ที่แล้วอยู่อันดับที่ 7 ห่างอันดับ 5 อันเป็นโควต้าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้า 9 คะแนน ขณะที่เหลือโปรแกรมการแข่งขันอีก 5 นัดสุดท้าย สภาพทีมจะขาดคลาวสตาเฟตกับจอห์นเอล อับเดลาอุยที่สภาพร่างกายไม่สมบูรณ์ ส่วนที่เหลือไม่มีปัญหาเพิ่มเติมกุนซือคาดิโอ คีลาเดียส เตรียมจัดทัพด้วยระบบ 3-4-2-1 หน้าบอลจะส่งบอค่า อีเกลเซสที่กด 4 ประตูจาก 2 เกมหลัง รวมถึงแฮตทริกกับบาร์เซโลนาเมื่อ 2 สัปดาห์ก่อน พร้อมลงล่าตาข่ายด้วยมีแฟนโลเปส และอันฟอนกอนซาเลสปั้นเกมสนับสนุนขณะที่ยาโกอัสปาแข้งจอมเก่าก็พร้อม standby ทัศนะราชาชุดขาวอยู่ในช่วงระส่ำหลังแพ้นัดชิงโกป้าบรรยากาศสุดกดดัน และก็มีตัวเจ็บอยู่เพียบเพิ่มเติม อย่างไรก็ตามเกมนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านเชื่อว่าอันเชลอตติจะมีวิธีปลุกลูกทีมคุณภาพโดยรวมเหนือกว่าอย่างชัดเจน แนวรุกเอ็มบัปเป้หวังผลได้เสมอเซลตาบิโกเกมรุกโอเคแต่เกมรับอ่อนไปหน่อยดูแล้วเรอัลมาดริดน่ากระทุ้งได้ถึง 2 เม็ดฟันธงต่อเรอัลมาดริดเฮ 2-0 คู่ที่ 6 เกมโมเดลิก้าเยอรมันในเวลา 4 ทุ่มครึ่งครับ เกมระหว่างไฟบวกกับเลเวอร์คูเซ่นโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เลเวอร์คูเซ่นต่อปปผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับ เป็นเลเวอร์คูเซ่นครับชนะไปได้ 3 ครั้งไฟบวกก็ชนะไปได้ 1 ครั้ง และอีก 1 ครั้งจบลงด้วยการเสมอกัน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของไฟบวกชนะ 3 แพ้ 2 โดยชนะโวล์ฟบวก 1-0 ชนะโฮฟเฟนไฮม์ 3-2 ชนะเมอร์เชนกลาดบัก 2-1 แพ้ดอร์ทมุนด์ 1-4 และแพ้อูนิโอนเบอร์ลิน 1-2 ไฟบวกบุกเฉือนโวล์ฟบวก 1-0 เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเป็นชัยชนะนัดที่ 3 ในเกมลีกติดต่อกัน อยู่อันดับที่ 4 อันเป็นโควต้าแชมเปี้ยนส์ลีกและเหนือแอร์เบไลซิกแค่ 2 คะแนนลุ้นระทึกใน 3 เกมสุดท้าย สภาพทีมจะขาดดาวิดคาเยเร่เมอร์ลินเลินและโนอาอาตูบูลูที่บาดเจ็บทั้งหมดกุนซืออยู่เล่นชูเตอร์ เตรียมจัดทีมด้วยระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าจะเป็นลูคัสเฮอร์เลอร์ลงล่าตาข่าย โดยมีริสึโดอัน โยฮันมามชานบี้ และวิเซนโซ กรีโฟ ปั้นเกมสนับสนุน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเลเวอร์คูเซนชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 โดยชนะเอาส์บวก 2-0 เสมอซาโพลี 1-1 เสมออูดิโอนเบอร์ลิน 0-0 ชนะไฮเดนไฮม์ 1-0 และแพ้บิเลเฟล 1-2 ห้างขายยาอาจวืดป้องกันแชมป์บุนเดสลีกาอย่างเป็นทางการก่อนเกมนี้ หากไบเยิร์นมิวนิกชนะแอร์บีไลป์ซิกในโปรแกรมลีกนัดคืนวันเสาร์สภาพทีมจะขาดมาริโอ เอมโมโซกับมักแตงเปริเย่ที่บาดเจ็บเหมือนเดิมส่วนตำแหน่งอื่นไม่มีปัญหาชาบี้รองโซที่ตกเป็นข่าวกับเรอัลมาดริดเตรียมจัดทีมด้วยระบบ 3-4-3 แดนหน้าจะวางพาติกซิกพร้อมลาดตาข่าย โดยมีอามีนอัตลีและโฟเรียนเวียตขับเคลื่อนเกมรุกสนับสนุนห้องเครื่องเป็นโรเบิร์ตอันดิดกับกรานิตชาก้าทำงานด้วยกัน วิงแบ็กเป็นเชอร์มี่ฟิมปงกับอเล็กกรีมันโด ทัศนะไฟบวกฟอร์มดีและได้เล่นในบ้านของตนเองกำลังคั่วตั๋วแชมเปี้ยนส์ลีกเกมนี้ใส่เกินร้อยแม้เทียบกันแล้วเลเวอร์คูเซ่นยังดูดีกว่าแต่ช่วงหลังก็ไม่เฉียบคมเสียแต้มบ่อยลุ้นไฟบวกมีคะแนนติดมือฟันธงร่องไฟบวกยื้ออยู่ 1-1 คู่ที่ 7 ครับเกมกันโชซิลาอิตาลีในเวลา 2 ทุ่มเกมระหว่างมอนซ่ากับอตาลันตาด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้อตาลันตาต่อลูกครึ่งควบ 2 ผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นอตาลันตาครับที่ชนะไปได้ทั้ง 5 นัดฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของมอนซ่าแพ้รวดทั้ง 5 นัดโดยแพ้ยูเวนตุส 0-2 แพ้นาโปลี 0-1 แพ้เวเนเซีย 0-1 แพ้โคโม 1-3 และแพ้กายารี 0-3 มอนซ่าตกชั้นเป็นทีมแรกหลังพ่ายยูเวนตุส 0-2 เมื่อสัปดาห์ที่แล้วโดยได้แค่ 2 แต้มจาก 14 เกมซีเรียอาหลังสุดรั้งบ๊วยของตารางสภาพทีมจะขาดอันเดียคาโมนีที่ติดโทษแบนหลังสะสมใบเหลืองครบโควต้าส่วนมาเตโอเปสซิน่ากับดานิโลดัมโบรซิโอยังไม่หายจากอาการบาดเจ็บขณะที่อันเดียคาบอนีเกสตาโนคอสโตเวลลี่และอามันโดอิโซยังคงไม่ฟิตทางด้านของเกอิต้าบันเดยังต้องประเมินสภาพร่างกายอีกครั้งกุนซืออเลสซานโดเนสตาเตรียมจัดทัพด้วยระบบ 3-5-2 คู่น่าจะเป็นแดนนี่โมตาคาวันโยกับจาลูก้าคาปราลีโดยมีซามูเอเล่บิลินเดลลี่กับพาทิกซูเรียรับบทวิงแบ็กตรงกลางจะเป็นชอมดาเนียลอัปปาอักโปอเลสซานโดเบียนโคและเควินเซโรลีทำงานด้วยกันฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของอตาลันตาชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 โดยเสมอเลเช่ 1-1 ชนะเอซีมิลาน 1-0 ชนะโบโลญญา 2-0 แพ้ลาซิโอ 0-1 แพ้ฟิออเรนติน่า 0-1 อตาลันตาได้แค่เสมอเลเช่ 1-1 เมื่อสัปดาห์ที่แล้วแม้ยังอยู่อันดับที่ 3 ของตารางแต่ห่างอันดับ 5 แค่ 4 คะแนนลุ้นต่อในโปรแกรม 4 เกมสุดท้ายสภาพทีมจะขาดตัวเจ็บเดิมอย่างเซอัตโคลาซินัสจอโจสกาวินีและจาลูก้าสกามากาส่วนสเตฟานปอสยังไม่ฟิตกุนซือจอมเก่าจานปิเอโรกัสเปรินีเตรียมจัดทำด้วยระบบ 3-4-3 หน้าบอลจะเป็นมัสเตโอเรติกีดาวซันโมประจำทีมพร้อมลงล่าตาข่ายโดยมีอเดโมล่าลุกมันและชาเดเคเตลาเล่ปั้นเกมสนับสนุนแดนกลางเอเดซอนกับมาเช่นเดรอนคุมเกมริมเส้นราอูเบลราโนวาและดาวิเดซาบาคอสตาขับเคลื่อนทัศนะมอนซ่าหมดสภาพอย่างแท้จริงเละเทะทั้งเกมรุกและเกมรับไม่มีลูกคิดให้เห็นขณะที่อตาลันตาสะดุดเสมอในเกมล่าสุดคาดว่ากุนซือจานปิเอโรกัสเปรินีจะกำชับลูกทีมให้เน้นเต็มสูบด้วยคุณภาพที่เหนือกว่าอตาลันตาน่ากระทุ้งขาด 3 เม็ดได้เลยฟันธงต่ออตาลันตาต้น 3-0 ปิดท้ายในเกมคู่ที่ 8 นะครับ เกมกันโชซิลาอิตาลีในเวลา 1:45 นาทีเกมระหว่างโบโลญญากับยูเวนตุสด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้โบโลญญาต่อปอผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นยูเวนตุสครับที่เอาชนะไปได้ 1 ครั้งส่วนอีก 4 ครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของโบโลญญาชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 โดยเสมออูดิเนเซ่ 0-0 ชนะเอมโปลี 2-1 ชนะอินเตอร์มิลาน 2-0 แพ้อตาลันตา 0-2 และเสมอนาโปลี 1-1 โบโลญญาได้แค่เสมอกับอูดิเนเซ่แบบไร้สกอร์เมื่อโปรแกรมลีกนัดคืนวันจันทร์อยู่อันดับที่ 5 ห่าง top four แต้มเดียวลุ้นตั๋วแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลที่ 2 ติดต่อกันในโปรแกรม 4 นัดสุดท้าย สภาพทีมจะขาดนิโกโล คาซาเล่กับเอมิลโฮมที่บาดเจ็บทั้งหมดขณะที่ลูอิส เฟอร์กูสันต้องเช็คความฟิตกุนซือวินเซนโซ อิสตาเลียโนเตรียมจัดทัพด้วยระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าจะเป็นซานติอาโก กาสโตโดยมีลิคาโด ออโซลินี เยนออกาศและดานเอนดอยปั้นเกมรุกสนับสนุน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของยูเวนตุสชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 โดยชนะมอนซ่า 2-0 แพ้ปาม่า 0-1 ชนะเลเช่ 2-1 เสมอโรม่า 1-1 และชนะเจนัว 1-0 มาลายยุคใหม่ของอีกอร์ชูดอทุบมอนซ่านิ่มๆ 2-0 เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ 4 เหนือโบโลญญา 1 คะแนนลุ้นตั๋วแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้าในช่วง 4 เกมสุดท้ายเช่นกัน สภาพทีมจะขาดเคนานยินเดสมิดฟิลด์ตัวรุกชาวตุรกีที่ติดโทษแบนหลังโดนไล่ออกในเกมล่าสุดขณะที่เกลซอนเบรแมร์ฮวนกาบาวเฟเรดิโกกาติและดูซานวลาโฮวิชบาดเจ็บทั้งหมดส่วนอาคาดิอุสมิลิตก็ยังไม่ฟิตทางด้านของเทิร์นคูปไมเนอร์ต้องลุ้นเช็คความฟิตอีกครั้งมาลายจะมาในระบบ 3-4-2-1 หน้าเป้าจะเป็นโรดาโกโลมัวนี่โดยมีฟรานซิสโกคอนไซเซาและนิโคลัสจอนซาเลสปั้นเกมรุกสนับสนุนตรงกลางมานูเอลโลคาเตลลี่กับเกรเฟนตูรามคุมเกมด้วยการทัศนะคู่นี้ต่างกันแค่แต้มเดียวลุ้นชิงโควต้าแชมเปี้ยนส์ลีกโดยตรงโบโลญญาส่งบอลอันตรายมีเกมจู่โจมที่อันตรายและได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์ขณะที่ม้าลายกลับมาเรียกความมั่นใจจากชัยชนะในช่วงหลังอย่างไรก็ตามการขาดวลาโฮวิชซึ่งมีบทบาทค่อนข้างมากในช่วงหลังอาจจะส่งผลกระทบต่อทีมไม่น้อยโบโลญญาน่าเบียดชนะได้ฟันธงต่อโบโลญญาทีเด็ด 2-1 และนี่คือทีเด็ด3สเต็ปเทพในค่ำคืนของวันอาทิตย์ที่ 4 พฤษภาคมนะครับใส่เลยลิเวอร์พูลเวสต์แฮมนิวคาสเซิลเบรนท์ฟอร์ดเรอัลมาดริดไฟบวกอาตาลันตาและโบโลญญามั่นใจเข้าวินทุกแมตช์แน่นอนและย้ำกันอีกครั้งวันนี้ห้ามพลาดกับกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆโดยในเกมฟาดแข้งระหว่างแอสตันวิลล่ากับฟูแลมเรามีกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆให้ได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมกันในวันนี้ด้วยการทายผลสกอร์ในคู่นี้ว่าผลสกอร์จะจบลงที่สกอร์เท่าไหร่และทีมไหนจะเป็นผู้ชนะโดยคอมเมนต์ทายผลมาได้ที่ใต้คลิปนี้ทายถูกแคปหน้าจอส่งไปที่ @33up อย่าลืมมีแอดนำหน้านะครับรับไปเลย100 บาทส่วนใครนะครับที่อยากจะมีกลุ่มเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลหรืออยากจะเอาไว้เชียร์ฟุตบอลไปด้วยกันก็สามารถเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผมในกลุ่ม @33up กันได้เลยนะครับเพียงแค่พิมพ์ @33up เข้าไปที่แอปสีเขียวครับแล้วไปที่เพิ่มเพื่อนใส่แอดนำหน้าแล้วตามด้วย33up นะครับหรือว่า 33UP ตามที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับแล้วมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งรู้ไปด้วยกันกับผม3สเต็ปเทพกันได้เลยครับและพบกันในคลิปใหม่ๆทุกๆวันขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ